เนื้อเรื่องภาคบิดกิจแวมไพร์ยอดนักสืบตอนที่ 7 การคำทางในความมืดมิดนั้นบีบเค้นหัวใจยิ่งนัก อีกเพียงไม่กี่อึดใจจะเข้าสู่พื้นที่อันตราย อาวุธทุกชนิดที่มีของทีมสอบสวนกรมตำรวจกรุงโรมที่ดำดิ่งลงสู่ใต้มหานครกรุงโรมผ่านทางช่องเปิดจากประตูมนต์ดำที่อยู่ในมหาโรงละครลานประลองยักษ์โคลอสเซียม พื้นเบื้องล่างมีน้ำ เออนองดังที่บอก มันมี กลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งจนทีมสายตรวจต้องสวมหน้ากากออกซิเจนเศษอิฐที่แตก และมีเศษไม้ที่หักจากอุปกรณ์เครื่องใช้ลอยปะปนไปในน้ำ ข้ามพ้นแนวอาณาเขตปลอดภัยที่น้องนักสืบจีเนียสอัลกอริทึมประจำรถยนต์สายตรวจของจ่าโรเจอร์ ประเมินสถานการณ์เหล่าโพบเดินอยู่บนผิวน้ำด้วยขาที่เคลือบสารที่มีแรงพยุงตัวสูง มันกลายเป็นเหมือนเหล่าจิงโจ้น้ำเดินส่องแสงนำทาง จอภาพส่วนบุคคลของแต่ละคนแตกออกเป็นสองจอ จอหนึ่งเป็นภาพของ เอ ไอ ส่วนบุคคลของแต่ละคน ดังเช่นจ่าบิลลี่จะมี เอ ไอ ส่วนตัวชื่อทีโมที เป็นเด็กหญิงผมล่อนเขียว ดวงตาสีเขียวมรกต คอยประเมินสถานการณ์ณสถานที่จริง หน้าที่หลักคืออำนวยความสะดวกของจ่าแซมวน อดัม ก็มีน้อง เอ ไอ ชายชื่อปากเกออ คอยดูแล จ่าบิกเกอร์ก็มีน้อง เอ ไอ เด็กอ้วนชื่อเปาอัน คอยดูแลและทุกคนจะมีจอภาพของน้องจีเนียสฝ่ายอัลกอริทึมคอยสนับสนุนปฏิบัติการน้อง เอ ไอ สร้างจอมอนิเตอร์ส่วนบุคคลอีกจอสวมที่ตาขวาของนายตนแต่ละคน มันจะรายงานตรวจจับความร้อนและกระแสพลังงานในหมวดต่างๆแล้วรายงานผลสู่ดวงตา เจ้าหน้าที่โดยตรงเบื้องหน้ามีกองของสิ่งของชิ้นใหญ่ซึ่งคือแกนเปียโนขาหน้าหักและฝาของมันเปิดบังทัศนวิสัยและตู้ใบใหญ่ที่ขวางทางอยู่ พบกระจายตัวออกในลักษณะนกสยายปีกในมอนิเตอร์ส่วนบุคคลเผยเห็น รังสีของความร้อนเป็นแถบสีแดงหลังสิ่งกีดขวาง มันดูคล้ายมนุษย์และสัตว์ประเภทสี่ขาแต่ด้วยสิ่งกำบังจึงเห็นไม่ได้ถนัด พวกมันตอบสนองต่อการกระเพื่อมของน้ำที่เจิ่งนอง มันทราบถึงการมาของทีมสำรวจเช่นเดียวกับที่ทีมสำรวจทราบถึงมัน มันคืออาคันตุกะที่ถูกใช้ให้เฝ้าประตูและต้อนรับแขกด้วยคำทักทายจากเงามืด มันเคลื่อนตัวมาอย่างเนิบนาบ รูปทรงมันเป็นเงาที่บิดเบี้ยวในมอนิเตอร์ตอนนี้ทีมสำรวจยังไม่เห็นตัวจริงด้วยสายตา อัลกอริทึมถอดรหัสจากคัมภีร์โบราณนับล้านเล่มที่บรรจุอยู่ในเครือข่าย World Wide Linking ยุคนั้นเราได้เรียนรู้จากข้อมูลบันทึกของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นที่เร้นตัวในเงามืดและเผยตัวสู่สังคมจาก ปรากฏการณ์การปฏิวัติน้ำหยดเดียวและโลกกลายเป็นโลกของมวลชีวิตแทนจะเรียกว่าโลกมนุษย์ด้วงสมัยเก่า การอยู่ร่วมกับสายพันธุ์อื่นนำมาซึ่งฐานข้อมูลและวิทยาการแปลกใหม่บนโลกแห่งมวลชีวิตนี้ น้องจีเนียสอัลกอริทึม ผู้สนับสนุนการปฏิบัติการนี้อย่างถึงข้อมูลดังกล่าว ผลการถอดรหัสเงาออกมาว่าเป็นไปได้สูงที่สิ่งที่กำลังคืบคลานมานี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตในคลาสภูตที่ถูกอัญเชิญมาจากดินแดนเบื้องหลังความตาย พวกนี้มีรูปลักษณ์ชวนสยดสยอง บ้างมีหลายหัวหลายมือเกาะเกี่ยวกันพัลวัน อวัยวะคล้ายมนุษย์ แต่พันกันไปมามีเกินมีซ้ำบ้าง บางทีมีหลายลำตัว มีสีสลายศีรษะ อาจจะมีใบหน้าหรือขาดอวัยวะบางอย่าง พวกนี้คือพวกผู้สัญจรในดินแดนในเบื้องหลังความตาย สิ่งมีชีวิตจากอีกมิติที่เราเรียกว่านรกขภูมิ พวกมันทรมานและพยายามฉีกตนเองออกเป็นชิ้นๆ แต่มันก็ไม่อาจจะทำได้ มันอยากร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวดหากทว่ามันมีปากแต่ไม่อาจเปิดได้ พวกมันปรารถนาเพียงความตายให้พ้นจากคำสาปที่มันได้รับ แต่พวกมันก็หิวโหยอยู่ตลอดเวลา คอยจ้องตะครุบจับเหยื่อโดยยุทธวิธีพลีชีพ การต่อสู้คือต้องทำลายอวัยวะมันจนกว่ามันไม่อาจเคลื่อนไหวได้ สิ่งมีชีวิตจากขุมนรก จะไม่ตาย เพราะมันตายมาแล้ว นี่คือสิ่งที่จ่าโรเจอร์และทีมสายตรวจทุกคนกลัว ตัวหนึ่งเดินมาหยุดตรงหน้าทีมสำรวจ มันเหมือนคนสองคนกอดกัน แต่มีใบหน้าละลายติดกัน เหมือนคนที่ตัวใหญ่กว่าจ่าโรเจอร์สักครึ่งหนึ่ง มันยืนโน้มมาข้างหน้า มันส่งเสียงเหมือนตัวด้วงไม้ตีปีก หรือคนครางเสียงสั่น ทุกคนเงียบยืนหยุนจุดของตนเบาเสียงที่สุดทุกปืนเล็งไปสู่เจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ มันยื่นหัวหน้ารังเกียจออกมาเบื้องหน้ามือมันมีหลายมือ ขามันหันเข้าหาแกนกลางลำตัวมีสี่ขา แต่ถูกจัดวางสเปะสปะ มือมันกอดอกอยู่มือนึง อีกมือมันประกบกันบนหัว ความเงียบงันบังเกิดขึ้นสายตรวจและ เอ ไอ เตรียมพร้อมรบ ลมพัดมาเบื้องหลังทีมสำรวจโดรนรีมิดี้และโดรนเฮียลิ่งแกว่งไกวลมจากใบพัดโดรนกระพือลงบนผิวน้ำเบื้องล่างนำกระเพื่อนเป็นสันในความมืดสันคลื่นกระทบตัวคุณหมอซาร่า ใบหน้าที่ทะมึนเอียงกระเทเล่ของอสุรกายระเบิดออกทันที เลือดสดๆกระเซ็นสาดไปรอบๆและระยางเหมยลำไส้ของมนุษย์ที่มีเดือยแหลมด้านหน้าพุ่งเข้าหาร่างของคุณหมอซาร่าทันที ทุกคนระดมยิงร่างนั้นอย่างเต็มกำลังถึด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 เสียงปืนกลหนักดังระงม ปืน เอ ไอ สั่งให้ระบบเกราะของคุณหมอซาร่าทำงานในบัดดล ชุดสูทแพทย์ทหารหนากว่าเกราะของทุกคน หนวดร้ายทะลุเกราะบาเรียกำบังไปหยุดอยู่ ห่างจากดวงตาของคุณหมอไม่ถึง ห้าสิบ เซนติเมตร และกำลังการเจาะทะลุของมันก็หมดลงซะก่อน เกราะพลาสมาสามชั้นหยุดการโจมตีครั้งเปิดตัวนี้ไว้ได้อย่างหวุดหวิด ปืนกลหนักหัวกระสุนนำวิถีคืออาวุธเปิดที่เหล่าเจ้าหน้าที่ประเคนให้เจ้าวายร้ายตนนี้ และใน พระยางเข็มแหลมก็ถูกมันสาวกลับเข้าไปในร่างอันบิดเบี้ยวนั้นอีก ตัวมันมีรูพรุนเต็มและเลือดมันก็หลั่งออกมาทางรูพรุนนั้นน้ำนองไปด้วยโลหิตแดงฉาน เวลามันโดนกระสุนมันจะสะบัดลำตัวและหัวไปมาบนขาที่จัดเรียงสเปะสปะที่พยุงร่างของมันไว้ เหล่าภพเดินมาเรียงตัวเป็นแนวปราการด้านหน้าทีมสำรวจพวกภพพยายามสร้างบาเรียพลาดมาเป็นเหมือนโล่ต่อต้านการปะทะเหนือตัวพวกมัน การยิงทีแรกส่งผลมากกว่าที่คิด แขนซ้ายของจาบิกเกอร์เป็นรูแผลลึกและเลือดออกมาก อันเนื่องมาจากจาบิกเกอร์ พยายามช่วยผู้หมวดซาร่าด้วยการคว้ามือไปตะปบหนวดอาบยาพิษนั้นด้วยแขนที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อของท่าน ความเจ็บทวีความรุนแรงเพราะหนวดของเจ้าอสูรกายมันมีพิษ ผู้หมวดซาร่ายิงปืนพยาบาลในโหมด Healing Process ทันที บาดแผลค่อยๆปิดตัวช้าๆ และเมื่อพ้นวิกฤตโดนการแพทย์ทั้งสองก็รับช่วงต่อในการรักษาแผลและซ่อมชุดเกราะจากบิกเกอร์ต่อไป ฝ่ายกลุ่มเจ้าหน้าที่ยังคงระดมยิงใส่อสุรกายอย่างต่อเนื่องร่างกายมันสะบัดไปมา องค์ถัดมาแห่งบทละครที่เรียกเสียงปรบมือให้กับนักแสดง และนักดนตรีของเราเป็นอันมาก ด้วยว่าตอนนี้นางเอกแห่งบทกวีหลงกลอุบายการล่อหลอกของดอนฮวน ชายเจ้าเสน่ห์ให้มาร่วมเริงรักกันนะ ที่ที่ทั้งสองนัดหมายในยามค่ำคืน บิดกิจบรรจงบรรเลงเพลง จุดที่มีอาจหวนคืน ดังกระหึ่มเพิ่มความเร่าร้อนให้ผู้ฟังในโรงละครอุปรากร เพื่อโหมไฟปรารถนาราคะในจิตใจผู้ฟังให้เข้าถึงอรรถรสบทกวีตอนที่ หญิงรับใช้ผู้ใสซื่อลุ่มหลงไปด้วยเสน่หาบังตาและไฟราคะสุมรุมจิตใจจนก้าวสู่จุดที่มีอาจหวนคืนได้อีก อิสตรีหลงในเสน่หาของชายผู้ชำนาญในบทรักอย่างช่ำชองเช่นดอนฮวนผู้ที่นางรักจนยอมทิ้งทุกสิ่งในชีวิตและยอมทิ้งแม้เกียรติและร่างกายศิโรราบต่อคารมแห่งคนรักของนาง ที่ทรยศนางส่งมอบนางให้ชายอันอัปลักษณ์ผู้อื่นแทนอย่างไม่ใยดี จุดที่มีอาจหวนคืนคือจุดที่ทีมสำรวจของจ่าโรเจอร์ได้ก้าวผ่านมันมาแล้วทันที่เท้าแตะน้ำจนบัดนี้พบอาคันตุกะจากปรโลกเลือดโทรมกายแต่หาได้ตายไม่ อาคันตุกะแห่งประพบเบื้องหน้ายืนจังก้าท้าทายทีมตำรวจกรุงโรมสหายในเงามืดของมันอีกสองออกจากที่เร้นกายสืบเท้าเข้ามายังพ่อบ้านที่มารับหน้าแขกเป็นรายแรก ขณะนี้ก็เลยกลายเป็นสามอสุรกายต่อหน้าทีมตำรวจกรุงโรมที่กำลังสืบหาทางทำรายวายร้ายในทะเลสาบแหล่งข้อมูลที่มีขนาดครึ่งค่อนโลก ปืนพลาสมาคืออาวุธที่รุนแรงรองลงมา และอาวุธสุดท้ายคือกระสุนเจาะเกราะ ในการรบของอนาคตนั้นจำเป็นต้องผ่านกระบวนการประมวลผลขั้นสูงด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบน้องจีเนียส เพราะมนุษย์มักจะเจอวายร้ายที่มี ไอ คิว สูงกว่าสิ่งมีชีวิตจำพวกมนุษย์ พวกนี้คาดเดาและหยอกเย้ามนุษย์อย่างเราๆ เหมือนเล่นกับเด็กแบเบาะ เรามิอาจจะให้มนุษย์วางแผนการเพียงลำพัง ดังนั้นระบบปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงแบบอัลกอริทึมที่มีโค้ดจากสมการทำนาย และการคำนวณเชิงตัวเลขแบบฟิโบนัชชีจึงถูกประดิษฐ์ขึ้น เพื่อจะเป็นผู้วางกลยุทธ์แทนมนุษย์อย่างเราๆ การรบในยุคนี้จึงเป็นการวัดกันที่ปัญญามากกว่าประสิทธิภาพของอาวุธซะอีก ผู้นำทีมอย่างจ่าโรเจอร์จึงต้องมีทีมสนับสนุนทางปัญญาอย่างน้องจีเนียส อัลกอริทึมที่ติดตั้งบนรถหัวหน้าสายสืบทุกคันในการวางแผน หญิงม่ายวัยกลางคนนอนหลับอยู่บนเก้าอี้ของโรงละครโอเปร่าตื่นขึ้นด้วยทำนองเพลงที่เขม็งเกลียวของบทละครในองค์ที่ ห้า นิ้วมือยังคีบซิการ์ต่อปลายที่ยังไม่หมดมวนไว้ นางคิดว่านางผลอยหลับไปเพราะว่านางหามรุ่งหามค่ำทำงานหาเลี้ยงลูกทั้งสองเพียงลำพัง นางตื่นขึ้นในโรงละครที่ละครกำลังถึงตอนไคลแม็กซ์ นางควานมือหาลูกทั้งสองของนาง เนตฟริกและวินดิตนี่ลูกชายและลูกสาวตัวน้อยที่เมื่อสักครู่ก่อนนางเผลอหลับไปยังเลขเกาะเกะอยู่ข้างๆจนนางต้องดูให้เงียบ ตอนนี้พวกเขาหายไปที่ไหนแล้ว นางชักสงสัยในทีแรกก็นึกว่าอาจจะไปห้องน้ำแต่ทั้งสองยังเด็กมากนางจึงเป็นห่วงมากนางนั่งลุกลี้ลุกรนกวาดสายตามองหา อยู่บนที่นั่ง เอฟ สี่สิบห้า ชั้นที่นั่งเบื้องล่างราคาประหยัด นางลุกขึ้นและหายออกไปสักพักแล้วกลับมาสีหน้าเฝื่อนนางไปหาเด็กๆในห้องน้ำแต่ก็ไม่เจอโอพระเป็นเจ้า ลูกของดิฉันไปเล่นอยู่ที่ไหน นางถามพนักงานอำนวยความสะดวกของโรงละคร เมอร์ซิเออร์โรบิน ทั้งสองพานางไรหาไปตามชั้น F เหตุการณ์นี้ไม่พ้นสายตานักล่ามือฉมังของเรา คุณหนูบิดกิจใช้สายตาเทวทูตจับจ้องสุภาพสตรีรายนี้มาพักหนึ่งแล้ว ด้วยการลอกพิกัดเจ้านักเก็ตกระต่ายหุ่นยนต์คู่หูไว้ที่คุณนายผู้หลับไหลรายนี้ ดวงตาเทวทูตนิมิตเห็นฝ่ามือเรียวยาวในถุงมือราคาแพงปักด้วยด้ายสีเงินเป็นลวดลายวิกตอเรียพิถีพิถัน สะกิดที่ไหล่สุภาพสตรีท่านนี้ที่กำลังสนุกกับการชมละครก่อนที่นางจะหลับไหลไปกับเสียงหัวเราะของเด็กสาวและเด็กชายลูกๆของนางเหยื่อเผยตัวแล้ว บิดกิจมองควานหาถุงมือเรอค่าในนิมิตแห่งดวงตาของนางอย่างไปลดละ หญิงสาวที่ดูสูงสักถือร่มอยู่ในโพเดียมชั้นหรูหราพิเศษผมของ ใบหน้าของเธอสวยยิ่งนัก ดูคล้ายดาราดังในอดีต เมอรีรินมอนโรแต่นางดูละครด้วยสีหน้าเรียบเฉยแทบจะไร้อารมณ์ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก ด้วยเหตุที่ว่าเปียโนอาร์ติเฟกของตระกูลเวนเลอร์อันนี้มันมีอนุภาคเวทมนต์เจืออยู่ในคลื่นเสียงดนตรีที่เปลวออกมา เปียโนแห่งผู้มีอาจมวยมอนนา เดอะแอนชีคอแวริเดโชเลย อันนี้ มันถูกสร้างจากของวิเศษในอดีตกาล กล่าวคือ แม่มันคือพิณแห่งโอลิมปัสที่ท่านแม่ไอริสของคุณหนูบิดกิตใช้เล่นในสงครามที่เหล่ายักษ์บริวารราชาโครนอสเจ้าแห่งยักษ์และพระแม่ธรณีบุกยึดสวรรค์โอลิมปัส ในสงครามนั้นเมื่อพระแม่ของคุณหนูบิดกิตดีดพิณแห่งโอลิมปัสเมื่อใด พลังอำนาจแห่งพิณกระหน่ำยักษ์ร้ายที่ตัวใหญ่ดั่งขุนเขาให้กระเด็นตกหน้าผาโอลิมปัสไปเมื่อนั้น มันมีกระแสเวทมนต์เจือในน้ำเสียงแห่งทำนองเพลงที่ขับขาน แค่เพียงหนึ่งบท ในหนึ่งบาทของคำกลอนเพลง ก็สามารถทำลายยอดขุนเขาให้แหลกละเอียดตกลงสู่ผิวดินเบื้องล่างสวรรค์โอลิมปัสได้แล้ว ซึ่งเปียโนที่บิดกิตกำลังใช้บรรเลงเพลงนั้นได้จำลองหนึ่งในหนึ่งร้อยส่วนของพิณโอลิมปัสมานั่นเอง แต่บิดกิตก็ยังไม่แน่ใจเพราะเธอยังมองไม่เห็นถุงมือของหญิงสาวรายนี้ด้วยว่านางถือคันร่มมาตลอดแม้ในนิมิตแห่งดวงตาเทวทูตก็ไม่อาจมองเห็นจบตอนคุณหนูบิดกิตแวมไพร์ยอดนักสืบ รบกวนท่านผู้อ่านที่ถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ทางทีมงาน Nightingale Club X ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ติดตามฟังค่ะ